อึ้งเลย รายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอปลิวรอบสองด้านสรยุทธสุทัศนจินดาเผยสาเหตุอีกครั้ง งานนี้พีคเข้าให้อีก เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆรายการตกอกตกใจอีกครั้งหลังจากที่เมื่อวานนี้วันที่ หก มิถุนายน หกหก คลิปรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอปลิวอีกรอบสองทำให้คนดูไม่สามารถดูย้อนหลังได้ เนื่องจากติดลิขสิทธิ์กว่าจะกลับมาดูได้ก็ช่วงค่ำแล้ว ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกหก ก็เกิดเหตุการณ์มาแล้วครั้งหนึ่ง เนื่องจากในรายการได้มีการเปิดเพลง Imagine ของจอห์นเลนนอน ทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้รายการปลิว กรรมกรข่าวคุยนอกจอปลิวรอบสอง ล่าสุดวันนี้วันที่ เจ็ด มิถุนายน หกหก ขณะจัดรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอที่สรยุทธสุทัศนจินดาจัดคู่กับไบรท์พิชยทันโดยช่วงหนึ่งสรยุทธได้พูดถึงสาเหตุที่ทำให้รายการปลิวรอบสองว่าคาดว่าหนึ่งเป็นเพราะมีภาพจากศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกับอีกส่วนหนึ่งเพลง You Never Walk Alone แต่อันนี้ไม่ถึงกับปลิวอีกทั้งมีการเปิดละครดวงใจอัคนีที่มีณเดชน์คูกิมิยะกับยาย่าอุรัสยา เล่นด้วยกันครั้งแรกกลายเป็นว่าละครของช่องสามทำคลิปปลิวเองแล้วพอกลับมาดูได้ทาง เอ ไอ ของ YouTube ก็ตัดส่วนละครดังกล่าวออกไปแล้วทั้งนี้ทางทีมงานยังได้มีการตะโกนบอกมาอีกว่าเป็นเพราะเปิดเพลงประกอบละครซึ่งทางด้านของสรยุทธก็ชี้กลับไปบอกว่าไม่ต้องแก้ตัวเปิดช็อตละครทางทีมงานจึงบอกว่าแบบนี้จึงเป็นที่ช่องแน่ๆนอกจากนี้ยังมีอีกส่วนหนึ่งคือเมื่อวานนี้มีการเชิญเอกราชเก่งทุกทางมาร่วมรายการ จึงมีการเปิดไฮไลท์ฟุตบอลประกอบไปด้วยซึ่งอย่างไรก็ตามเมื่อมีการตรวจสอบรายการเมื่อวานนี้พบว่า ยังมีการฉายคลิปละครดวงใจอัคนีอยู่ไม่ได้มีการตัดแต่อย่างใด